ถอยไปแล้วครับถอยไปแล้วครับ อาเจนี่เดินหน้าถอยเสร็จแล้วเดินหน้า ดอกกล้วยไม้เอื้องมะเขือ สามสิบเมตรครับแวะกลางทางไปดูเอื้องมะเขือครับผม สุดๆครับน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ
มะเขือ
มะเขือ
ข้างบนคือเอื้องสิงโต
ข้างบนคือ เอื้องสิงโต
อืม
โอ้
แล้วน้องก็บอก
เพิ่งเคยได้ยินครับเพิ่งเคยได้ยิน
เนี่ยน้องก็บอกว่าต้นเนี้ยแมงกวางชอบกินมาก
และถ้าผมอย่าง
เอ้ย
ไรเคน
ไรขึ้น
เอ้ย
ชื่อเท
เอ้ย เนี่ยดอกนี้ก็สวยนี่ดู
เคน ไรเคน กล้วยไม้สิงโต
เอื้องสิงโต
เอื้องสิงโตอันนั้นก็เป็นอีก
เอื้องสิงโต
อีกประเภทหนึ่งครับนั่น
เอื้องสิงโตแต่อีกนั่นหนึ่ง
อ่าโอ้โหนี่กำลังออกดอกครับออกดอกนี่นี่นี่หางยาวๆนี่คือดอก
ดอกคือหางยาวๆน่ะ
ทางนี้หางดง
เออ
ขวามือหางดง จุบจุบอยู่แม่ริม
เออเดี๋ยวจุ๊กก็มาหางดง
มาหางดง
เออแล้วจุ๊กก็มาอยู่แม่ริมแล้วก็อยู่หางดง
แม่ริม หางดง <laughs> ไรเคนที่ใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้
ไล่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 เค้น
ไรไลเคนอ่าไลเคน โอ้ยเต็มหมดเลยครับขึ้นไปเต็มหมดเลย
ใช่ไล่เค้นตรงนั้นเลย
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นหลุมฝังศพนะครับนะ
ใช่ครับ
อืม
ตรงนู้นมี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 
ใช่ครับ
อันนี้ที่กรอบๆนั้นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่อาทิตย์ตรงนี้ไม่ใช่
อ๋อที่ที่ที่อ๋อนู้น
ที่ไม้กางเขนอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
มาดู บวกจันในอดีตก็ใคร เป็นนิทรรศการ ความเป็นมาของบวกจันครับ
ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เลย
ใช่
อ่าพิพิธภัณฑ์เลยนี่
วิถีชีวิตบวกจันในอดีต ในหลวงมาเดินมานะในหลวงเดินมาเลย ในหลวงรอเก้าเดินมา
แล้วก็
อ๋อให้ปลูกผักแทน
นะแบบคล้ายๆให้
รัชกาลที่เก้า
อะไรทุกอย่างเลยนะ
ทรงเสด็จพระราชดำเนินด้วยเท้ามาจากภูพิงราชนิเวศมาพบปะชาวบ้านที่นี่นะครับแล้วก็ขอให้เลิกปลูกฝิ่น
ให้ช่วยช่วยนะ
มาสร้างโรงเรียนให้กับชุมชนที่นี่นี่คือ
สร้างโรงเรียน
นักศึกษาเขามาสร้างโรงเรียนให้กับ
อ๋
โอ้สุดยอดครับ
สองพันร้อยสิบหกผมยังไม่เกิด
แวะสวนดอกไม้ก่อนแวะสวนดอกไม้ก่อนครับ โอ้ กำลังขึ้นสวยโอ้ออกดอกแล้วก็มีแปลงดอกเยเบล่าครับ
ต้นให้เลย
ขายต้นเหรอ
โอ้สวยสวยขายต้นเลยต้นละสามสิบนะ
แต่อย่างเงี้ย
ส่งดอกยังไม่บาน
ครับไม่บาน
ถ้าดอกบานแล้วให้เด็ดได้เพราะมันจะมีดอกใหม่ขึ้นมา
มันจะมีข้อของมันลุกออกมาเลย
วิธีเด็ดอ๋อ น้องเขาเด็ดได้โยก
โยก
ให้เด็ดได้ครับเพราะว่าจะเกิดดอกขึ้นมาใหม่
อ๋อ นี่ไง
โอ้ได้แล้วครับ
นี่ไง
น้องเหมือนของปลอมไหม
อ๋ อ
เหมือนของปลอมเลย
ไอไอเราถ้าเราเด็ดถ้าเราเด็ดดีเราจะ
อ่า
<laughs> เราจะตัด เป็นความรู้สึก
ขยับมาซ้ายนิดนึงครับ
เป็นความ
อันนี้เอานั่งลงนั่งลง
ถ้าเราเราจะตัดเนอะ
อ่า
นี่เป็นดอกแปลงดอกไม้ของเจ้าของสวนนะครับเออเจ้าของรีสอร์ทนะครับ โยกทางนี้ แล้วก็โยกทางนี้ ครับ เอาออกมาแล้วครับ โอ้โหสวยมากครับ โยกทางนี้ แล้วก็โยกทางนี้ อันนี้หักแล้วครับ ได้เก็บดอกไม้สดๆเลยครับ เมรี่ ครับ ยายกำลังปลูกลาเวนเดอร์ครับลาเวนเดอร์ ปีนะครับ ออกดอกสวยแล้ว เป็นแปลงกุหลาบกุหลาบของน้องเขาครับขายต้นเหมือนกันโอ้สวยดอกนี้สวยครับ โอเคเลยโอ้มีหลายกิจการกิติครับ ชื่อดอกเออชื่อว่า
แม่มด
<laughs> แม่มดดอกน่ารักครับชื่อน่ากลัวดอกน่ารัก
ชื่อน่ากลัวดอกน่ารัก นะ
หมากตัวนี้มงหมากครับ
แล้วเราจะจำได้ยังไงอ่ะว่า
อ่าผมจะ
ความสวนดอกไม้นี่เป็นสวนกุหลาบน้องเขาปลูกขายต้นนะครับ
ต้นละสองร้อย
สองร้อยห้าสิบโอ้มีหลายพัน สวยๆทั้งนั้นนะครับตัดแต่งแล้วก็เป็นดอก โอเคครับขอบคุณมากกลับครับผม
ไอ้ไอ้นี่สีส้มดูสีส้ม
โอเคสวยจังสวยจัง
ส้มแบบส้ม จี๊ดเลย โอเคนะแบบนั้น
กลับไปที่พักครับ
เนื้อสีดำ
เนื้อดำมากกว่า
เนื้อดำมากกว่าตัวดำ
ตัวดำอีกอ๋อนี่คือไก่ดำน้องเขาเลี้ยงไว้เพื่อถ้าลูกค้าบอกว่าอยากกินไก่ดำเขาก็จะจับให้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับ เอามาได้เลย
อ่า
ทักเข้ามาหาน้องได้เลย
หมูของ
ของผมเหมือนกัน
กิติเหมือนกันหมูดำนะโอ้ยตัวใหญ่มากอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ชันสุด ตรงนี้ชันสุด
ยอดนี้ชัน
ครับ หมอกยังไม่ไปเลยเนาะ ยังอยู่ยังอยู่ครับ
มีร่องนึงที่เรามองขึ้นมา
อ่า โอ้ ยังไม่กลับครับหมอกก็ยังมีครับยังไม่กลับ แต่คนก็จะเริ่มกลับแล้วครับ เอา
เห็นไหม
เรียบร้อยครับ
นี่ดูจากที่นี่เห็น